ได้เวลาพักผ่อนแล้ว นั่นแฟรงก์กับชิลลี่ ดูเหมือนชิลลี่จะชวนพ่อของเขาเล่นด้วยนะ มีอะไรเหรอ ไม่รู้จะเล่นอะไรดีใช่ไหม ทอม มีเกมอะไรที่แฟรงค์และชิลลี่จะเล่นด้วยกันได้บ้าง
Ha ha. Hey hey.
มันคือ
Eh eh eh.
Uh-huh.
Whiz-boo!
Hey.
Uh-huh. Whiz-boo!
เครื่องยิงจานร่อน
Hey.
Whiz-boo!
Woohoo! Yeah!
อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างไหม
Whiz-boo!
เก่งมากแฟรงค์
Hey! Ha!
Whiz-boo! Uh-huh. Oh.
เยี่ยมเลยชิลลี่เธอก็เล่นท่ายากได้เหมือนกัน
Whiz-boo!
Hey!
รับหน่อยทอม โอ้ไม่ แขนของนาย ลองขยับมันให้เข้าที่สิทอม ขยับไม่ได้ เดี๋ยวก่อน มันปล่อยจานร่อนออกไป ร่อนเร็วมากเลย ระวังกันด้วยนะ อย่ายิงใส่กังหันลมสิ ทอมทำอะไรหน่อย
Ha ha.
Hey.
ปืนรังสีแช่แข็งเป็นความคิดที่ดี
Mm-hmm.
แช่แข็งมันเลยทอม
Hey.
Hey.
Oh. Woo. Hey.
เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม
Yeah.
Woo. Ha ha.
ฉันคิดว่าได้เวลาทำลายเครื่องร่อนแล้วล่ะมันยังไม่ยอมหยุดเลย
Ah.
วันนี้นายแสดงความเป็นทีมเวิร์กได้เยี่ยมมาก
Uh-huh.
Help.
เล่นเกมที่ปลอดภัยกว่ากันดีไหม
Hey.
Wee-boo. Ha ha. Hey hey. Whoa. Whiz-boo. Ha ha.
สุขสันต์วันพ่อนะแฟรงค์
Woo. Mama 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 mama. Whiz-boo. Ha ha. Bye.
สวัสดีทอม แต่เขาหายไปไหนนะระวังนะมันอาจเป็นฉลามก็ได้ นายนั่นเองแกล้งกันอีกแล้ว
Heyo. Oh.
สวัสดีมาเล่
Ba ba da ba da ba ba.
นายอยากจะขับได้เร็วๆในการแข่งวันนี้
Bo.
ทอมหาวิธีช่วยนายได้แน่ๆ
Mm-hmm. Ha! What the?
ว้าว super reactor ไปที่สนามแข่งกันเถอะทุกคน
Hey.
Hey!
การแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้ว ประจำที่เลยมาเล่ เจอรี่ดูพร้อมมากๆ แต่มาเล่ก็มี super reactor เครื่องใหม่ มันจะเป็นการแข่งของจริงในสนามเลย เตรียมตัว ระวัง ไป และเจอรี่กำลังนำในการแข่งขัน เข้ามาเป็นคันแรกในรอบที่2แต่มาเล่กำลังจะแซงเขา และมาเล่คือผู้ชนะ
Woo! <laughs>
เอาละหยุดได้แล้วมาเล่ มาเล่หยุด นายกำลังจะไปชนคันอื่น ทอม ฉันคิดว่ามาเล่หยุดเครื่อง super reactor ไม่ได้นะ นายจะต้องหาทางแก้เพื่อช่วยเขานะ ทอม
Ha!
รังสีแช่แข็งเป็นไอเดียที่ดี
Ho ho ho.
ทอม ลองอีกครั้ง ทอม นายทำได้แล้ว มาเล่ขับช้าลง
Beda.
มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่ใช้เครื่อง super reactor นายกำลังสอนเทคนิคการกระโดดให้เจอรี่เหรอ เป็นไอเดียที่ดีนะมาเล่อยากจะลองไหมทอม ฮ่าฮ่ามันสนุกใช่ไหมล่ะ
Ho ho ho. Ooh. Ah. Ah.
นั่นเป็นรูปที่สวยมากเลย
Huh? Ho ho. Huh?
นายอยากจะวาดรูปด้วยเหรอทอม
Uh-huh. Huh.
นายกำลังจะประดิษฐ์อะไรบางอย่างใช่ไหม
Way. Hey, hey.
ว้าว นายประดิษฐ์ชุดระบายสีวิเศษ ลองดูกันเถอะ
Huh. Mm. Ha ha. Mm. Ha ha. Hey, hey. Huh? Ha ha.
ว้าว รูปไอศกรีมกลายเป็นไอศกรีมจริงๆ
Ha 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 ha.
กำลังระบายสีอยู่เหรอ
Ho ho ho. Ha. Huh? Ho. Ha ha. Hmm. Mm. Ha.
วันเกิดนายมาเร็วไปนะทอม
Yay!
คราวนี้จะวาดอะไรอีก
Hmm. Ha ha. Ooh. Mm. Mm. Mm-hmm. Ha ha.
ไดโนเสาร์
Ha.
มันอาจจะเป็นอันตรายได้นะทอม
Hey, hey. Hmm. Ha. Ha. Wow. Hi. Hey. Ah.
ระวังทอม รูปวาดไดโนเสาร์กลายเป็นของจริงแล้ว
Ooh.
Huh.
นายต้องสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่เพื่อมาลบรูปไดโนเสาร์ออก
Mm-hmm.
ซุปเปอร์ยางลบ เยี่ยม นายต้องไปลบรูปวาดบนผ้าใบ เพื่อทำให้ไดโนเสาร์หายไป
Wow! Wow! Oh, no, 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 no. Huh? Huh. Mm.
ลองดูจากด้านข้างทอม
Oh. Oh. Ah. Hmm. Mm. Ha ha.
ทอม ลบส่วนที่เหลือเร็ว
Mm-hmm. Oh. Hey, hey. Ah.
สนุกไหมล่ะตอนนี้
<laughs> Way.
ทำได้ดีมากเกือบไปแล้วนะ
Hey, hey.
วาดรูปไดโนเสาร์อีกเหรอ
Ha No, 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 no. Uh-huh. Hey, hey. Yay.
เป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัยกว่าเดิมนะ
Ho ho. Ha ha.
เป็นงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่สวยจริงๆเลย ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆกำลังมากันแล้ว
Ha ha. Huh? Huh.
โอ้ไม่แผ่นดินไหว นายต้องออกจากอุโมงค์ ทอมสร้างเครื่องมือไล่ผีหน่อย
Mm-hmm.
จะแต่งชุดให้เจอรี่งั้นเหรอ
Yay! Ha ha!
เยี่ยมเจอรี่เจ้าแวมไพร์จะช่วยไล่ผีออกไป โอ้ไม่ เจอรี่กำลังจะชนผนัง ว้าว สมเป็นแวมไพร์จริงๆเลย โอ้โอ้เจ้าผีสู้แวมไพร์ไม่ได้เลย โอ้ไม่ ผีกำลังวิ่งไปหานายแล้ว
Mm. Mm.
อ๋อ ปืนโฟม โอ้แดน มันเป็นชุดฮาโลวีนของนายเองเหรอ เจอรี่ ตอนนี้หยุดได้แล้ว ทอม ระวังปืนรังสีที่ใช้แต่งตัวด้วย โอ้โอ้เพิ่มปัญหาไปอีก โอ้โอ้พวกเขาร่วมทีมกันแล้ว ทอม นายจะทำยังไง
Uh-huh. Mm.
เป็นความคิดที่ดี
Mm.
มันจะทำให้แวมไพร์ช้าลง แต่ใช้กับผีไม่ได้ โอ้ไม่ กระสุนโฟมหมดแล้ว สร้างเครื่องมือใหม่เร็ว
Uh-huh.
รังสีแห่งความรัก มันได้ผล ว่าแต่เจ้าผีล่ะ ทอม รังสีแห่งความรักเปลี่ยนพวกเขาไปแล้ว ว้าว อนุภาคแห่งความรักทำให้ชุดพวกนั้นหายไปแล้ว ทุกคนแครี่อยู่ที่งานปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้ฮาโลวีนได้เริ่มขึ้นแล้ว ความรักชนะทุกอย่าง เป็นฮาโลวีนที่ตื่นเต้นจริงๆเลย